สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Last House on the Left วิมานนรกล่าเดนคน โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันเก้า นะครับ จะเป็นยังไง เมื่อพ่อกับแม่เปิดประตูต้อนรับพวกโจรที่ข่มขืนลูกสาวเข้ามาในบ้าน และทั้งสองก็ได้มารู้ทีหลังว่าไอ้โจรพวกนี้ได้ปู้ยี่ปู้ยำลูกสาวพวกเขาอย่างเละเทะ และจากนั้นการแก้แค้นของทั้งพ่อและแม่ก็เริ่มขึ้น ซึ่ง The Last House เรื่องนี้มันก็เป็นเวอร์ชันรีเมคจากภาคเก่านะครับ หนังจะมีการปรับให้เข้ากับยุคสมัยพอสมควรเลยนะ มันจะมีความสะใจมากกว่าในตอนจบ ถ้าเพื่อนๆสนใจในเนื้อเรื่องแล้ว ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ เปิดเรื่องมาที่ตำรวจสองนาย โดยพวกเขากำลังพากลูกชายที่มีประวัติสุดชั่วไปยังเรือนจำ ตลอดทางพวกตำรวจก็ขู่นะครับว่าเอ็งเข้าเรือนจำไปไม่รอดแน่ ยังไงต้องโดนหน่มหนาแน่สองดอก แต่กลูกมันก็กลับไม่ตกใจอะไร เหมือนว่ามันคิดแผนอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ซึ่งตำรวจสองนายก็ไม่รู้เลยว่ามันซ่อนอะไรไว้ พวกเขาคิดแค่ว่ามันน่าจะกลัวหัวหด เลยไม่กล้าปริปากออกมาเลยแม้แต่น้อย แต่ทันใดนั้นมันก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น มันมีรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนทางคนขับอย่างรุนแรง จากนั้นคนภายในรถก็ออกมาพร้อมกับชุดไอโม่ง ซึ่งสองคนนี้ก็คือพรรคพวกของกลูก โดยหนึ่งในคนที่ลงมาก็เป็นผู้หญิง ซึ่งมันมีชื่อว่าเชดี้ เซดี้ถือว่าเป็นยายตัวแสบของกลุ่มเลยนะครับ และชายคนก็มีชื่อว่าฟรานซิส ซึ่งทั้งสองมันมาเพื่อชิงตัวของกลูก และกลูกเองก็คือหัวโจกของแก๊งนี้ มาถึงพวกมันก็ส่งตำรวจไปหวันก่อนเลยหนึ่งคน แต่อีกคนหนึ่งที่พยายามเอาชีวิตรอดอยู่ กลูกมันก็ได้ทำการมอบความตายให้เขาอย่างหดหู่ มันได้เอารูปครอบครัวมาให้เขาดูเป็นครั้งสุดท้าย ตำรวจนายนั้นก็มองรูปอย่างน่าสงสาร จากนั้นกลูกก็ส่งเขาไปหวันอย่างช้าๆด้วยแววตาที่อำมหิต ภาพก็ตัดมาที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง หนังจะเผยให้เห็นตัวละครสำคัญอย่างมารีคอลลิงวูด ซึ่งผมจะขอเรียกเธอว่ามารีพอนะครับ ชีวิตของมารีกำลังจะไปได้ดี เธอฝึกซ้อมว่ายน้ำอย่างตั้งใจเพราะเธอเป็นนักกีฬาของโรงเรียน และเอมม่าแม่ของเธอก็เป็นโค้ชให้ด้วย นอกจากคู่แม่ลูกสุด perfect นี้แล้ว ทางด้านคุณพ่อก็มีชื่อว่าจอห์น ซึ่งจอห์นก็เป็นนายแพทย์ฝีมือดี โรงพยาบาลหลายที่ต่างต้องการตัวเขา หลังจากที่เอมม่าไปรับมารีกลับมาแล้ว เธอก็มุ่งหน้าไปรับสามีต่อ พอจอห์นออกมาปุ๊บบรรยากาศในรถมันก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น จากนั้นทั้งครอบครัวก็มุ่งหน้ากลับบ้าน เพื่อไปพักร้อนที่ริมทะเลสาบ โดยมีมารีเป็นคนขับรถให้นะครับ ซึ่งก็นับว่าพ่อแม่ไว้ใจเธอพอสมควร ส่วนจอห์นผู้เป็นพ่อเขาก็หลับที่เบาะหลังเพราะทำงานหนักมาก เมื่อครอบครัวขับรถมาถึงบ้านพัก ซึ่งมันก็เป็นบ้านที่มารีเคยเติบโตมาในตอนเด็ก แถมบ้านนั้นยังติดทะเลสาบที่วิวสวยมาก ข้างๆก็มีบ้านอีกหลังนึงอยู่ไม่ไกล ซึ่งมันเคยเป็นบ้านของใครสักคนมาก่อน มารีขออนุญาตเอมม่าไปนอนบ้านหลังนั้นนะครับ ซึ่งเอมม่าก็ไม่ได้ขัดใจอะไรลูกสาวมากนัก จากนั้นทั้งสามก็ช่วยกันขนของไปเก็บไว้ในห้อง เสร็จแล้วทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันเข้าห้องของตัวเอง ทางด้านจอห์นกับเอมม่าก็ช่วยกันขนของ ทั้งสองก็เจอแชมเปญที่น้องชายของเอมม่าทิ้งไว้ให้ ส่วนมารีก็เข้าไปในบ้านอีกหลัง เธอก็เจอสร้อยคอของเบน พี่ชายของเธอที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ เธอมองมันด้วยความคิดถึงพี่ชายนะครับ ซึ่งเบนก็คอย cheer up เรื่องว่ายน้ำเธอมาตลอด แต่พอไม่มีพี่ชายอยู่แล้ว ทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนเดิมสำหรับมารี ตัวหนังไม่ได้ระบุนะครับว่าเบนเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด ด้วยความที่มารีเป็นคนที่เบื่อง่าย เวลาเธอเบื่อเธอก็มักจะลงไปว่ายน้ำ บวกกับตอนนี้เธอก็คิดถึงพี่ชายมาก เธอจึงลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบพร้อมกับสร้อยคอของพี่ชาย พอว่ายน้ำเสร็จเธอก็ขึ้นมาอาบน้ำและไปหาพ่อแม่ ทางด้านคุณพ่ออย่างจอห์นเขาก็กำลังซ่อมไมโครเวฟอยู่ สองแม่ลูกก็สงสัยนะครับว่าทำไมถึงซ่อมไมโครเวฟตัวนี้หลายรอบมาก แต่พวกเธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก จากนั้นมารีกับเอมม่าก็มาคุยกันตามลำพัง มารีขอยืมรถออกไปหาเพื่อนที่ชื่อเพจ ซึ่งเพจเป็นเพื่อนสนิทของมารีที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว เอมม่าก็อนุญาตให้ใช้รถนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าอย่าขาดการติดต่อเด็ดขาด เพราะวันนี้มันเป็นวันเกิดของมารี มารีก็ตอบตกลง ที่จริงแล้วหนังจะเผยให้เห็นว่ามารีไม่ได้ enjoy กับการอยู่กับพ่อแม่เท่าไหร่ เธออยากจะใช้ชีวิตวัยรุ่นกับเพื่อนมากกว่า พอมารีขับรถเข้ามาในเมือง เธอก็แวะมาหาเพื่อนสาวที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ซึ่งเธอก็คือเพจนั่นแหละ ทั้งสองสนิทกันพอที่จะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มารีเพิ่งเลิกสูบปุ้น เพราะเธอเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ มันอาจจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเธอ และเรื่องที่เธอเสียพี่ชายไปด้วย มันเป็นเรื่องที่ฝังใจเธอมาตลอด ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อจัสตินเข้ามาขอซื้อบุหรี่ในร้าน ท่าทีของจัสตินดูคล้ายกับพวกเด็กมีปัญหา เขามาขอซื้อบุหรี่ที่เคาน์เตอร์ของเพจพอดี แต่เพจก็ปฏิเสธจัสตินไปนะครับ เธอบอกว่าเธอไม่สามารถขายให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่าเกณฑ์ได้ แต่จัสตินก็ติดสินบนโดยการเอาสมุนไพรมาล่อ เขาก็ชักชวนสองสาวว่าที่ห้องของเขามันมีของดีแบบนี้เป็นกระตาก ถ้าสนใจก็เอามาแลกกันได้ เพจที่รู้แบบนั้นก็ตาวาวเลยนะครับ เธอก็ตอบตกลงทันที ทั้งที่ไม่รู้จักนิสัยใจคอของจัสตินเลยแม้แต่น้อย ซึ่งมารีเองก็เอากับเขาด้วย เธอก็เป็นคนขับรถไปส่ง ซึ่งเพจก็มีความอยากรู้อยากลองตามนิสัยของวัยรุ่น พอมารีขับมาถึงที่พักของจัสติน ซึ่งมันก็เป็นโมเตลสำหรับเช่าพักชั่วคราว เขาไม่มีที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่งนัก เพจก็อยากไปเจอจัสตินคนเดียว เธอจึงบอกให้มารีรออยู่ที่รถ เดี๋ยวพอเธอเอาของเสร็จเธอจะรีบออกมา ซึ่งมารีก็ตอบตกลงนะครับ พอเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ มารีก็ผิดสังเกต เนื่องจากเพจหายเข้าไปนานมาก พอเธอจะโทรหา โทรศัพท์ก็ดันไม่มีสัญญาณซะอย่างนั้น มาลีเลยตัดสินใจเดินเข้าไปตามเพื่อนในห้องพักพอเปิดเข้ามาก็เห็นว่าเพจกำลังสูบปูนอยู่อย่างเมามันแถมเธอยังติดลมจนลืมมาลีไปซักสนิททางด้านมาลีที่เห็นท่าไม่ดีจึงบอกให้เพจกลับเธอเห็นว่าตอนนี้เพจเริ่มติดงอมแงมเกินไปแล้วแต่เพจที่เจอของดีเขาให้เธอก็บอกว่าเธอขออยู่ต่ออีกสักพักทันใดนั้นเอมม่าก็โทรหาลูกสาวซึ่งสัญญาณมันก็ดันมีพอดีนะครับเธอก็ถามมาลีว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้านมาลีจึงบอกแม่ว่าวันนี้เธอจำเป็นต้องค้างบ้านเพื่อนหนึ่งคืนพรุ่งนี้เช้าเธอจะรีบกลับพูดเสร็จเธอก็วางสายในเวลาเดียวกันเอมม่าก็รู้สึกเป็นห่วงลูกอย่างมากปกติมาลีไม่เคยไปนอนค้างบ้านใครโดยที่ไม่จำเป็นบวกกับก่อนหน้านี้มาลีอยู่ในสายตาเธอตลอดเธอก็บ่นกับจอห์นว่าไม่น่าปล่อยลูกไปแบบนั้นเลยจอห์นก็ได้แต่ปลอบภรรยานะครับว่าอย่ากังวลยังไงลูกก็ต้องกลับมาบ้านอยู่แล้วฉากก็ตัดสลับมาที่เพจพวกเขาก็กำลังสนุกสนานกันเลยนะครับจัสตินได้เล่าว่าเขามาที่นี่เพราะย้ายตามพ่อเขามาจากต่างเมืองหลังจากที่แม่เขาตายเขาก็เปลี่ยนที่อยู่ตามพ่อไปเรื่อยๆเขาไม่ได้อยู่ที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่งจนกระทั่งเขามาถึงที่นี่มาลีที่ได้ฟังก็เห็นใจจัสตินเธอก็บอกว่าเธอเองก็เพิ่งเสียพี่ชายไปเมื่อปีที่แล้วทางด้านเพจที่ได้ฟังทั้งสองเล่าเรื่องการสูญเสียเธอก็กลัวบรรยากาศจะหดหู่เกินไปนะครับเธอจึงพาจัสตินไปแต่งตัวใหม่ให้หล่อขึ้นเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศไม่ให้น่าเบื่อแต่ยังไม่ทันที่ทั้งสามจะได้กลับมาสนุกทันใดนั้นครอบครัวสารเลวก็ปรากฏตัวขึ้นซึ่งมันก็คือกลูกผู้เป็นพ่อของจัสตินเซดี้สาวแสบในตอนต้นเธอเป็นทั้งพรรคพวกและแม่เลี้ยงของจัสตินด้วยและคนสุดท้ายฟรานซิสฟรานซิสเป็นน้องชายของกลูกนะครับและมีศักดิ์เป็นอาของจัสตินซึ่งพวกนี้ก็คือคนที่ฆ่าตำรวจในตอนต้นเรื่องพอมาลีกับเพจเห็นก็ตกใจมากเพราะพวกนี้โผล่เข้ามาอย่างน่ากลัวกลูกที่ต้องการหาทางหลบหนีจากการจับกุมเขาก็เหลือบไปเห็นรถของมาลีที่จอดอยู่ข้างหน้ามันก็ถามว่ารถที่อยู่ข้างนอกของเธอใช่ไหมพวกเราต้องการใช้รถจัสตินเลยถามว่าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเราต้องใช้รถของพวกเธอด้วยและรถของเราไปไหนกลูกที่ได้ยินแบบนั้นก็ตุยท้องลูกชายไปหนึ่งทีด้วยความหงุดหงิดมันก็ชูข่าวหน้าหนึ่งให้ดูนะครับและบอกว่าเองแหกตาดูสิวะตอนนี้พวกเรากำลังหนีคดีฆ่าตำรวจอยู่เองไม่เห็นเลยหรือไงพอสองสาวได้ยินแบบนั้นเพจก็เริ่มใจคอไม่ดีนะครับมาลีก็ขอร้องให้ปล่อยพวกเธอไปได้ไหมพวกเธอแค่อยากกลับบ้านแต่กลูก็ไม่ยอมมันจะไม่ยอมให้ใครหนีทั้งนั้นและมันก็ต้องการใช้พวกเธอเป็นตัวประกันในการหลบหนีในจังหวะนั้นเพจที่เห็นท่าไม่ดีเธอก็ใช้โอกาสที่ฟรานซิสเผลอหนีเข้าไปในห้องน้ำเธอล็อกประตูอย่างแน่นหนาซึ่งมันเป็นจังหวะที่รถตำรวจผ่านมาพอดีเพจก็ตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับเพื่อหวังจะให้ตำรวจได้ยินแต่มันก็ไม่ทันการฟรานซิสมันได้พังประตูเข้ามาและจับหัวเธอทุ่มกับผนังจนสลบส่วนพวกที่เหลือก็ทำลายโทรศัพท์ของมาลีก่อนที่เธอจะติดต่อหาใครได้กรุ๊ปมันก็สั่งให้ฟรานซิสพาสองสาวขึ้นรถทันทีนะครับจากนั้นมันก็หันไปด่าจัสตินว่าแกไม่ควรพาใครมาที่ห้องจัสตินก็กล่าวขอโทษมาลีกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับด้วยแววตารู้สึกผิดเพราะเขากลายเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้สองสาวต้องมาซวยแบบนี้จัสตินไม่คิดว่าครอบครัวของเขาจะกลับมาก่อนเวลาจากนั้นพวกมันก็พาสองสาวขึ้นรถฟรานซิสและเซดี้ก็เป็นคนจับตาดูสองสาวนะครับด้วยความที่พวกมันมาจากอีกเมืองหนึ่งนอกจากจะไม่ชำนาญเส้นทางแล้วพวกมันก็ยังสับสนว่าจะเลี้ยวไปทางไหนกันแน่มาลีจึงบอกให้พวกมันเลี้ยวซ้ายดีกว่าเพราะมันเป็นเส้นทางที่เธอใช้บ่อยๆอยู่แล้วและพวกมันก็เลี้ยวตามเธอโดยที่ไม่รู้เลยว่ามาลีต้องการขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ทางที่เลี้ยวไปมันเป็นเส้นทางไปที่ทะเลสาบและมันติดกับบ้านพักตากอากาศที่พ่อแม่ของเธออยู่ สายตาของมาลีก็เหลือบเห็นที่จุดบุหรี่ใกล้ๆเธอก็รอจังหวะรถผ่านตู้จดหมายหน้าบ้านจากนั้นเธอก็หยิบที่จุดบุหรี่มาจี้เข้าที่หัวของเซดี้เซดี้ก็ร้องโอดโอยไว้ด้วยความเจ็บปวดมาลีก็เปิดประตูลงจากรถเพื่อไปขอความช่วยเหลือแต่มันก็ไม่ทันการเพราะฟาซิสมันได้คว้าตัวเธอไว้ได้ซะก่อนในจังหวะชุลมุนวุ่นวายรถมันก็พุ่งชนกับต้นไม้ใหญ่อย่างจังนะครับฟาซิสมันก็ร้องออกมาเพราะหน้ากระแทกจนจมูกหักส่วนมาลีกับเพจก็คลานหนีเอาชีวิตรอดแต่สิ่งที่พวกเธอทำมันก็ยิ่งทำให้พวกโจรชั่วโมโหมากกว่าเดิมพวกมันก็เข้าไปเตะฟรีคิกใส่สองสาวอย่างไม่ใยดีเซดี้ที่แค้นมาลีมากๆเธอก็เข้าไปตบมาลีชุดใหญ่เลยนะครับด้วยความโมโหเพจที่เห็นแบบนั้นเธอจะคว้าไม้ฟาดหน้าเซดี้ไปอีกหนึ่งทีจากนั้นสองสาวก็พากันวิ่งหนีแต่กลูกที่รู้ตัวมันก็ได้กระชากตัวมาลีไว้ได้ซะก่อนฟรานซิสกับเซดี้ก็ตามไปจับตัวเพจกลับมานะครับส่วนทางด้านจัสตินก็หลบหลังต้นไม้เขาได้เห็นสิ่งที่ครอบครัวทำกับสองสาวก็เสียใจมากเพราะต้นเหตุมันก็มาจากเขาตั้งแต่แรกอีกทั้งเขายังไม่สามารถช่วยอะไรพวกเธอได้เลยตรงนี้หนังก็จะเฉลยนะครับว่าจัสตินเองเป็นคนเดียวที่ยังคงมีสามัญสำนึกอยู่เขาไม่ได้ชอบในตัวพ่อตัวเองสักเท่าไหร่แต่เขาไม่สามารถหนีจากพ่อไปได้ทางด้านเพจที่หนีมาจนเจอโรงงานเธอก็พยายามซ่อนตัวจากที่นั่นแต่โชคร้ายนะครับที่เธอล้มจนข้อเท้าพลิกทำให้เธอไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เพจพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่โชคร้ายที่เสียงเครื่องจักรมันดังเกินไปทำให้คนงานในนั้นไม่ได้ยินเสียงเธอเลยแม้แต่น้อยเซดี้กับฟรานซิสก็ตามมาเจอตัวเธอพอดีเธอก็โดนฟรานซิสซัดหน้าไปอย่างทารุณในขณะเดียวกันกลูกก็รู้สึกแค้นมาลีเนื่องจากเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้รถชนกับต้นไม้มันก็อยากจะหาอะไรสนุกสนุกทำกับเธอนะครับมันจึงสั่งให้จัสตินเลือกว่าจะตอกเสาเข็มสาวคนไหนก็ได้แต่ต้องทำต่อหน้าพวกมันเท่านั้นแต่จัสตินก็ขัดขืนไม่ยอมทำเพราะเขาไม่อยากมีส่วนในการทำร้ายสองสาวอีกและพวกเธอก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยด้วยในขณะนั้นเพจที่โดนจับตัวกลับมาเธอก็ด่ากราดใส่พวกกลูกแบบยับหมาเลยนะครับกลูกที่ได้ยินมันจึงโมโหและใช้มีดกระซวกเธอต่อหน้าต่อตาของมาลีเพจก็ลงไปดิ้นทุรนทุรายและสิ้นใจไปในที่สุดพอเหยื่อเหลือเพียงคนเดียวแล้วกลูกไม่ได้ลากมาลีเข้ามาตอกเสาเข็มต่อหน้าต่อตาจัสตินมาลีก็พยายามกระเสือกกระสนและอ้อนวอนขอให้มันหยุดเธอก็ส่งสายตาขอให้จัสตินช่วยแต่จัสตินมันก็กลัวพ่อมากๆมันไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้เลยแม้แต่น้อยหลังจากที่กลูกมาตอกเสาเข็มมาลีจนสาสมใจแล้วมันก็เหลือไปเห็นสร้อยของเธอที่ตกอยู่มันเลยหยิบขึ้นมาและขว้างทิ้งลงทะเลสาบแต่จัสตินก็แอบหยิบสร้อยเส้นนั้นติดมือมาด้วย ทางด้านมาลีที่บอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจเธอก็จ้องหน้าอาสาเลียของกลุกด้วยความแค้นจากนั้นพอเธอได้โอกาสเธอก็คว้าหินฟาดหน้ามันอย่างจังแล้ววิ่งหนีถ้าหากมาลีไม่ทำแบบนี้ชะตากรรมของเธอก็คงไม่ต่างอะไรจากเพจทางเดียวที่เธอหนีได้ตอนนี้ก็คือทางน้ำทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบที่เธอเคยว่ายน้ำอยู่แล้วมาลีก็รีบกระโดดลงน้ำอย่างไวเพื่อหวังจะข้ามฝั่งไปขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ส่วนกลุกที่เห็นมาลีลงน้ำไปแล้วพวกมันก็ตามเธอไม่ทันนะครับเพราะมาลีว่ายน้ำเร็วมากมันจึงใช้ปืนยิงใส่เธอไปหลายนัดจนนัดสุดท้ายก็ยิงโดนเข้าที่หลังของเธอมาลีก็แน่นิ่งอยู่บนผิวน้ำเลยนะครับเลือดของเธอก็แดงฉานไปทั่วหลังจากที่พวกมันคิดว่าเธอไปหวัดไปที่เรียบร้อยพวกมันก็กลับไปหาจัสตินที่นั่งช็อกอยู่จากนั้นพวกมันก็เดินเท้าต่อ ซึ่งฝนก็ทำท่าทีจะตกลงมาแล้ว ตัดกลับมาที่จอห์นกับเอมม่าทั้งสองก็ทานข้าวด้วยกันและรอการกลับมาของลูกทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะประตูเอมม่าก็รีบไปเปิดนะครับเพราะคิดว่ามารีกลับมาแล้วแต่พอเธอเปิดประตูออกไปคนที่โผล่มาเป็นคนที่เธอไม่คาดคิดเพราะมันคือพวกของกลูกที่ขอมาหลบฝนในบ้านซึ่งกลูกมันอ้างว่ารถของพวกมันเกิดอุบัติเหตุจนคว่ำมันเลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากที่นี่ซึ่งพวกมันก็ไม่รู้เลยนะครับว่าบ้านหลังนี้คือบ้านของมารีเหยื่อที่พวกมันเพิ่งปู้ยิบปู้ยำมาเมื่อกี้ทางด้านเอมม่าที่เห็นท่าทางว่าพวกมันคงหลงทางจริงๆเธอจึงต้อนรับพวกมันอย่างดีส่วนจอห์นก็คอยเย็บแผลที่จมูกให้ฟรานซิสนะครับเขาบอกว่าแผลมันโดนกระแทกลึกมากฟรานซิสควรจะเข้าเมืองไปรักษาดีกว่าที่นั่นจะมีเครื่องมือครบครันกว่านี้กลุกมันก็ขอร้องให้ทั้งสองไปส่งที่โรงพยาบาลแต่เอมม่าก็บอกว่าลูกสาวเอารถไปจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อลูกสาวกลับมาในวันพรุ่งนี้เช้าพอเป็นแบบนั้นกลุกมันเลยขอใช้โทรศัพท์แทนนะครับแต่เนื่องจากพวกเขาอยู่กลางป่าโทรศัพท์เองก็ไม่มีสัญญาณด้วยจอห์นก็อาสาไปเปิดเครื่องปั่นไฟสำรองให้นะครับเพื่อทำให้บ้านมันสว่างกว่านี้เขาจะได้เย็บแผลให้ฟรานซิสได้จากนั้นจอห์นจึงบอกให้พวกมันนอนค้างที่นี่ก่อนอย่างน้อยก็รอให้ถึงพรุ่งนี้น่าจะดีกว่าซึ่งพวกกลูมันก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วนะครับในเวลาต่อมาจัสตินก็ขอเข้าห้องน้ำแต่ทางไปห้องน้ำมันก็ผ่านห้องครัวพอดีและจังหวะนั้นจัสตินก็สังเกตเห็นตู้เย็นซึ่งเขาก็เหลือบไปเห็นรูปของมารีที่ติดอยู่บนนั้นและมันก็บ่งบอกว่ามารีคือลูกสาวของบ้านนี้พอเห็นแบบนั้นจัสตินมันก็น่าเสียทันทีเลยนะครับในจังหวะนั้นเอมม่าก็เห็นว่าจัสตินจดจ่อกับรูปนั้นนานผิดปกติเธอจึงบอกว่านั่นคือลูกสาวของเธอจัสตินมันก็ถึงกับเข่าทรุดเลยนะครับแล้วลงไปร้องไห้คนเดียวเอมม่าที่รู้สึกแปลกเขาจึงบอกให้กรุ๊ปไปดูลูกชายหน่อยเผื่อจะเกิดอะไรขึ้นกรุ๊ปที่เห็นสภาพจัสตินไม่สู้ดีมันจึงดุไปว่าอย่าทำตัวน่าสงสัยเสร็จแล้วมันก็เดินออกไปจัสตินก็อาศัยจังหวะที่กรุ๊ปไม่เห็นเขาได้แอบวางสร้อยของมารีไว้รอบแก้วเพื่อบอกไปในๆถึงข่าวลูกสาวของพวกเขาจากนั้นเอมม่าก็พาพวกมันไปนอนที่บ้านอีกหลังซึ่งหลังนั้นไม่มีเครื่องปั่นไฟแต่มันก็พอที่จะหลบฝนได้เอมม่าก็อาสาจุดเทียนให้แสงสว่างกับพวกมันเธอบอกว่าถ้ามีอะไรก็เรียกเธอได้เลยพูดจบเธอก็เดินออกจากบ้านหลังจากเอมม่าลับสายตาไปแล้วฟรานซิสมันก็ดูจะถูกใจเธออย่างมากถึงแม้ว่าเธอจะเป็นแม่คนแล้วก็ตามความสวยของเอมม่าก็ยังถูกใจมันไม่น้อยฟรานซิสมันก็คุยโวนะครับว่าเอมม่าจะต้องชอบมันแน่นอนและมันจะต้องได้สอยเอมม่าเพื่อสนองความต้องการของมันแต่มันหารู้ไม่ว่าเอมม่าก็กลับไปบอกกับจอห์นว่าเธอรู้สึกไม่ชอบมาพากลกับคนพวกนี้ซึ่งจอห์นเองก็เริ่มตังหงิดใจเช่นกันทางด้านมาลีที่ยังไม่ตายมาลีกระเสือกกระสนกลับมาที่บ้านอย่างยากลำบากเธอพยายามขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่อย่างน่าสงสารในคืนนั้นเสียงเคาะผนังก็ดังขึ้นทั้งจอห์นและเอมม่าก็สงสัยนะครับว่าเสียงนั้นเกิดจากที่ไหนทั้งสองจึงออกไปดูที่นอกบ้านและสิ่งที่พวกเขาพบมันก็ต้องทำให้พวกเขาใจสลายเพราะนั่นคือมาลีที่บอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจเธอร้องขอความช่วยเหลืออย่างหดหู่ทั้งสองเห็นภาพลูกสาวด้วยใจที่แตกสลายจอห์นก็รีบอุ้มมาลีเข้ามาในบ้านทั้งสองก็รีบปฐมพยาบาลให้ลูกสาวทันทีนะครับอาการของมาลีก็นับว่าสาหัสมากๆจอห์นก็ใช้มีดลนไฟจี้แผลเพื่อห้ามเลือดจากนั้นเขาก็ใช้มีดเจาะปอดเธอเพื่อให้เธอหายใจได้ ซึ่งจอห์นก็เป็นหมอที่เก่งมากอยู่แล้วโชคดีที่เขาสามารถช่วยมาลีได้ทันแต่เมื่อจอห์นสำรวจร่างกายของลูกสาวเพิ่มเติมเขาก็พบแผลในส่วนลับที่ฉีกขาดซึ่งมันมาจากการข่มขืนของกลูกพอเห็นแบบนั้นจอห์นก็ยิ่งจิตใจแตกสลายมากกว่าเดิมเขาก็ถามลูกสาวว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำแบบนี้ในขณะเดียวกันเอมม่าที่เห็นว่าลูกสาวตัวชื้นมานานเธอจึงไปเอาผ้าห่มมาห่มให้ลูกสาวแต่ทันใดนั้นเธอก็เหลือบไปเห็นสร้อยของมาลีซึ่งจัสตินแอบวางเอาไว้รอบแก้วในครัวเอมม่าจำสร้อยเส้นนั้นได้ทันทีเธอจึงกลับมาบอกจอห์นว่าจัสตินเป็นคนเอามาวางไว้และเธอก็มั่นใจว่าที่มาลีเป็นแบบนี้ต้องเกิดมาจากผู้ที่เข้ามาในบ้านแน่ๆและทั้งสองก็มั่นใจว่าพวกนี้เป็นคนไม่ดีแน่นอนจากนั้นความแค้นของจอห์นและเอมม่าก็ปะทุขึ้นด้วยความที่ทั้งสองเป็นห่วงลูกจอห์นจึงตัดสินใจจะพามาลีไปหาหมอก่อนอันดับแรกทางเดียวที่พวกเขาจะไปได้ก็คือทางเรือเอมม่าจึงไปหากุญแจเรือเพื่อเตรียมเอาไว้ส่วนจอห์นก็เข้าไปเช็คสภาพเรือว่าพร้อมใช้งานหรือไม่เขาตั้งใจจะพามาลีไปให้ถึงมือหมอก่อนอันดับแรกในจังหวะที่เอมม่าหากุญแจด้วยความรีบร้อนอยู่นั้นทันใดนั้นฟรานซิสมันก็โผล่เข้ามาหาเธอซึ่งมันก็มาพร้อมกับความหื่นกามเต็มพิกัดมันบอกว่ามันนอนไม่หลับเลยอยากมาหาเบียร์ดื่มเอมม่าที่ดูออกว่าพวกมันเป็นโจรแน่ๆและมันต้องการมุ่งเป้ามาหาเธอเธอที่แค้นพวกมันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเอมม่าจึงบอกว่าจอห์นหลับไปแล้วและชวนมันมาดื่มไวน์แทนเมื่อถ่วงเวลาจากนั้นฟรานซิสที่ได้ไวน์มาแล้วมันก็เดินมาที่เตาผิงเพื่อที่จะมานั่งรอเอมม่าแต่ทันใดนั้นฟรานซิสมันก็ไปเจอกับมาลีที่นอนอยู่บนโซฟาซึ่งมาลีก็รู้สึกตัวพอดีเลยนะครับสายตาของเธอที่มองฟรานซิสก็เต็มไปด้วยความผวาเอมม่าก็ไม่รอช้ารีบใช้ขวดไวน์ฟาดหัวไอ้ฟรานซิสและตามด้วยการใช้มีดกระซวกมันจนมันร้องเสียงหลงแต่ถึงงั้นฟรานซิสมันก็สามารถดึงมีดออกมาได้นะครับและมันก็กลับเป็นฝ่ายไล่แทงเอมม่าแทนในขณะที่เอมม่าหนีตายอยู่จอห์นก็ได้โผล่เข้ามาซะก่อนเขาก็ใช้ค้อนฟาดหัวฟรานซิสไปเต็มเหนียวฟรานซิสตอนนี้ที่มีสภาพสะบักสะบอมมันก็พยายามตะโกนเรียกกลูกและเซดี้ให้มาช่วยแต่ด้วยความที่ฝนตกหนักทั้งสองก็ไม่ได้ยินเสียงของมันจอห์นก็ลากฟรานซิสมากดน้ำเพื่อหวังว่าจะส่งมันไปคุยกับรากมะม่วงแถมเขายังเอามือของมันแหย่เข้าไปในเครื่องบดเศษอาหารและทำการบดมือมันอย่างโหดเหี้ยมฟรานซิสมันก็หวีดร้องขอความช่วยเหลือนะครับจากนั้นสุดท้ายมันก็ไปหวานในที่สุดบอกเลยว่าพ่อกับแม่ของมาลีแก้แค้นได้โหดจัดๆทางด้านจัสตินที่นอนไม่หลับเขาก็แอบไปขโมยปืนของกลูกตัดกลับมาที่จอห์นและเอมม่าพวกเขาก็เห็นว่าจัสตินกำลังเล็งปืนมาที่พวกเขาทั้งสองก็ชะงักไปสักพักแต่จัสตินก็เลือกที่จะยื่นปืนให้จอห์นแทนเขาก็ระบายสิ่งที่อัดอั้นตันใจนะครับจัสตินบอกว่าเขาไม่เคยชอบพ่อตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวรวมถึงการที่พวกเขาทำกับมาลีในวันนี้ด้วยจัสตินยังเลือกที่จะอยู่ข้างจอห์นแทนระหว่างที่จอห์นจะส่งกลูกไปลงนรกเขาก็ได้เช็คกระสุนปืนในรังเพลิงแต่เสียงมันก็ดังเกินจนทำให้เซดี้และกลูกตื่นขึ้นจอห์นก็ชักปืนยิงใส่เซดี้ทันทีเลยนะครับแล้วมันก็เฉี่ยวเข้าที่คอของเธอส่วนกลูกมันก็เขวี้ยงข้าวของใส่จอห์นและพยายามหนีเอาตัวรอดมันก็ได้ใส่ skill จาพนมโดดทะลุหน้าต่างออกไปด้วยความกลัวตายส่วนเซดี้ก็หนีตายเข้าไปในห้องน้ำในสภาพล่อนจ้อนแต่ถึงอย่างนั้นเซดี้ก็หนีไม่พ้นนะครับจอห์นก็จัดการเซดี้โดยมีจัสตินคอยร่วมมือด้วยทางด้านเอมม่าที่ตามมาเป็นคนสุดท้ายเธอก็สบโอกาสคว้าปืนเป่าเซดี้ไปหวั่นคาที่ ในเวลาต่อมากลูกที่หนีตายเข้ามาในบ้านหลังใหญ่พี่แกก็ต้องช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะมันเดินมาเจอศพของฟาซีที่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมแถมมืออีกข้างยังถูกเครื่องปั่นเศษอาหารปั่นจนเละไอ้กลูกมันก็ถึงกับผวาเลยนะครับแล้วมันก็ยังงงอยู่ด้วยว่าทำไมสองสามีภรรยาบ้านนี้ถึงไล่ฆ่ามันทีละคนแต่พอมันเดินไปเรื่อยๆจนเจอลูกของมาลีมันก็ถึงกับออทันทีเลยว่าทำไมตัวเองถึงถูกไล่ฆ่าทางด้านของจอห์นเขาก็ส่งปืนให้เอมม่าไว้ป้องกันตัวและเขาก็กำชับให้เธอไปดูแลมาลีตอนนี้เขาได้อุ้มลูกไปรอไว้ที่เรือแล้วจากนั้นจอห์นก็เข้ามาในบ้านใหญ่เพื่อหวังจะจัดการกับไอ้สารเลวคนสุดท้ายจอห์นก็ตะโกนท้าทายกลูกให้ออกมานะครับแต่กลูกมันก็ซ่อนตัวอยู่และพยายามยั่วโมโหเขามันบอกว่าอย่าให้กูหลุดไปได้นะรับรองว่ากูจะไปจัดการลูกกับเมียมึงต่อแน่จอห์นที่ได้ยินก็ใจคอไม่ดีนะครับพอเปิดประตูเข้ามาเขาก็เห็นว่าหน้าต่างเปิดอยู่ด้วยความเป็นห่วงลูกเมียเขาก็ไม่เฉลียวใจเลยว่านี่คือแผนของกลูกจอห์นก็โดนกลูกเล่นงานตอนทีเผลอด้วยความที่จอห์นเป็นแค่หมอธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วว่าไม่สามารถสู้โจรอย่างกลูกได้จอห์นก็ตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบในจังหวะที่กลูกมันจะปิดบัญชีจัสตินก็ได้ชักปืนเข้ามาขู่ที่ด้านหลังของพ่อตัวเองเขาบอกให้พ่อหยุดทำเรื่องนี้กับคนอื่นสักทีแต่พอจัสตินลั่นไกปืนมันก็ดันไม่มีกระสุนซะอย่างนั้นพอเป็นแบบนั้นจัสตินก็พลาดท่าเขาก็โดนพ่อแท้ๆอย่างกลูกใช้เหล็กกระซวกเข้าที่ท้องจัสตินก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนต้องไหวตัวออกไป แต่ในทันใดนั้นเอมม่าก็ตามเข้ามาเธอใช้ถังดับเพลิงฉีดใส่หน้าของกลูกและจอห์นที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมเขาก็ลุกขึ้นมาจัดการกับกลูกอีกแรงสองสามีภรรยาก็ช่วยกันกระทืบไอ้โจรชั่วจากนั้นจอห์นที่ยังพอมีเรี่ยวแรงอยู่บ้างเขาก็เตรียมถือฉมวกเพื่อจะส่งกลูกไปหวันแต่พอเขาเห็นว่ามันสลบเขาก็เข้าไปเช็คชีพจรดูจอห์นก็พบว่ากลูกมันยังไม่ตายนะครับแล้วก็เหมือนว่าเขาจะคิดอะไรได้บางอย่างเวลาผ่านไปหลังจากที่จัดการสารเลวทั้งสามได้แล้วจอห์นและเอมม่าก็ตัดสินใจพาจัสตินที่ถูกทำร้ายไปรักษาตัวด้วยซึ่งเขาเองก็มีส่วนช่วยทั้งสองอยู่ไม่น้อยแม้ว่ากำพืชจัสตินจะไม่ค่อยดีนักแต่เขาก็เลือกจะทำในสิ่งที่ถูกถึงแม้ว่ามันจะช้าไปหน่อยก็ตามเวลาผ่านไปกลุกมันก็ฟื้นขึ้นในห้องใต้ดินที่มืดมิดแต่ร่างกายของมันขยับไม่ได้จนมันเริ่มใจคอไม่ดีทันใดนั้นจอห์นก็ปรากฏตัวเข้ามาเขาก็เฉลยด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นนะครับว่าเหตุผลที่มันขยับตัวไม่ได้เพราะจอห์นใช้วิชาแพทย์ของเขาทำการตัดเส้นเอ็นทั่วร่างกายของมันไปที่เรียบร้อยจากนั้นจอห์นก็ค่อยๆเลื่อนหัวของกลูกเข้าไปในไมโครเวฟที่เขาเพิ่งซ่อมเสร็จกลูกมันก็ถามจอห์นว่าจะทำอะไรกับมันตอนนี้มันเริ่มมีความรู้สึกรักตัวกลัวตายขึ้นแล้วนะครับจอห์นก็ตอบมันด้วยน้ำเสียงอำมหิตว่าตั้งแต่คอลงไปแกจะไม่รู้สึกอะไรจากนั้นจอห์นก็เปิดไมโครเวฟปล่อยให้ความร้อนช็อตเข้าไปในสมองของกลูกกลูกมันก็หวีดร้องออกมาด้วยความทรมานสุดท้ายสมองของมันก็ระเบิดคาตู้ไปหวันอย่างทรมานและ The Last House on the Left วิมานนรกล่าเดนคนก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ The Last House on the Left บอกเลยว่าการแก้แค้นในเรื่องนี้มันโคตรสะใจเลยนะครับแต่จะมีแค่เซดี้นะที่ตายง่ายไปหน่อย เพื่อนๆล่ะครับพอดูเรื่องนี้จบแล้วคิดว่าในทั้งสามคนใครเป็นคนที่ตายทรมานสุดส่วนตัวผมแล้วคิดว่าน่าจะเป็นฟรานซิสนะครับเพราะก่อนที่มันจะตายมันได้รู้สึกทุกอย่างเลยนะแต่กลับกันกุ๊กมันรู้สึกแค่แป๊บเดียวมันก็ตายแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่องก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับสวัสดีครับ